ก็วันนี้ผมจะมาแกะซีลทั้งหมดของมีดสาริกา 1.5 นิ้ว มีดไตรมาส 66 ขนาดสาริกาสร้างทั้งหมด 9 เล่ม อยู่กับผมแล้ว 8 เล่ม เพราะอีกเล่มหนึ่งเขาซื้อคืนไป พร้อมบัตร PSGA นะครับ แล้วจะเป็นเลขเนี่ยจะมีเลขบอกนะเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 และเลข 9 เลข 1 ไม่อยู่นะครับ เลข 1 เขาซื้อคืนไปนะครับ ทุกอย่างเป็นซีลเดิมหมดนะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า อันนี้เป็นขนาด 1.5 นิ้ว อันนี้เขาแกะแล้ว เขาแกะดูนะครับ อันนี้เป็นเลข 2 นะครับ ครับ จะมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นี่ นะ แล้วก็เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ แล้วก็มีนี่อยู่ข้างใน นะ เดี๋ยวให้ชมความสวยงามกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาแกะซีลลุ้นเลขทั้งหมด นะครับ นะ เป็นขนาดสาริกา 1.5 นิ้วด้ามตัดนะครับ นี่ ด้ามตัดมันเข้าสุดนะ แต่ว่าพอดีว่านี่นะนี่มันเข้าสุดนะ ด้ามงาฝักงาแหมเงินด้ามตัดนะครับ ตูดอุดมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะ นี่นะครับ นะ ตอกลายอักขระสวยงามมาก ตอกคำว่าไตรมาสและตอกโค้ดพัด66นะครับ ตอกยันนะครับ ตอกมาอุ ใช่ไหมใช่แหละ ไม่ใช่ นะดูผิด ตอกคำว่าโรรอจุดพอจุดพัดนะครับ นะ เดี๋ยวนี้แกะซีลเลย รีวิวกันเล่มนี้เลข 2 สวยงามมากผมบอกเลย แล้วหายสาบสูญไปนานเป็นปี แล้วเพิ่งออกมาวันนี้ทั้งหมด 9 เล่ม อยู่กับผมแล้ว 8 เล่ม เดี๋ยวเราแกะลุ้นทีเลขเลย อันนี้เป็นเลข 2 นะ ผมก็จะใส่ไว้แบบนี้ พร้อมบัตร PSGA 1 ใบนะครับ เห็นไหมครับ พร้อมบัตร PSGA 1 ใบนะ มันจะอยู่ในกล่องแบบนี้ มันจะไปเป็นชุดแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน นะครับ รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพ เดี๋ยวผมให้ดูบัตร PSGA ก่อนว่าบัตร PSGA เนี่ยมันจะบอกว่า บัตรการันตีรับรองพระแท้ มีดหมอหลวงพ่อพัดไตรมาส66 พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดปุญญกาโม วัดห้วยด้วน ปี 2566 มีดสาริกาด้ามงาฝักงาแหมเงินขนาด 1.5 นิ้ว ประเภทเป็นโลหะปั๊มสร้าง 9 เล่มนะ เจ้าของพระคือวัดห้วยด้วน วันที่ออกบัตร ออกวันที่ 27 ตุลา66 นะครับ คือพระออกวันที่ 27 ตุลา66 ทั้งหมด 9 เล่ม ตอนนี้อยู่กับผม 8 เล่มนะครับ นะ ออกโดย สุป๋องสุพรรณการันตีนะครับ เห็นไหมครับ PSGA นะ แล้วทุกกล่องจะมีบัตรแบบนี้ไป แล้วเราผมเริ่มแกะเลย อันนี้เลข 2 นะครับ ขอภาพมุมกว้าง นี่ ต่อมา อันนี้แกะซีลเดิมนะ ไม่เคยแกะเลยนะครับ หรือพี่จะเอาซีลเดิมด้วย ถ้าใครจะเอาซีลเดิมด้วยบอกผมได้นะ เดี๋ยวผม เพราะว่าซีลนี่ก็เสกเหมือนกันนะ อันนี้ผมรีวิวแบบไวๆเลยนะไวหรือเปล่าไม่รู้นะ3 นาทีแล้วเนี่ย นะฝากพี่ๆจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะอันนี้เป็นเลข อะไรวะ นะแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ไปพร้อมบัตร PSGA เลยเป็นสาลิกาด้ามตัดเหมือนกันนะครับ สวยงามมาก สวยงามจริง อันนี้เป็นเลข8 8 8 8 8 8นะครับอันนี้เป็นเลข8นะครับเป็นไงแม่นมากแกะเล่มแรกได้เลข8เลข8ขออนุญาตเก็บไว้นะครับเก็บไว้เก็งกำไรและเก็งราคานะครับ นะผมเก็บเลข8อยู่แล้วเอามาคู่กับแหมทองคำนะครับ นะ แล้วเราก็จะใส่พร้อมบัตร PSGA นะครับ อันนี้เลข9อันนี้เลข8นะครับนี่ ใส่พร้อมบัตร PSGA ไป แบบนี้ เพราะเวลาแกะจะได้ไม่ต้องแกะดูมีดแกะดูที่บัตร PSGA พอนี่เห็นปะ1ใบแบบนี้ นะครับ8ไว้นี่จะได้ไว้9ไว้นี่ นะต่อมา แอดมินอยากลุ้นไหมครับ นะต่อมา คุณว่าเป็นเลขอะไร เราดูกันเลย แกะซีลเดิมหมดไม่เคยแกะนะครับมีดชุดนี้หายสาบสูญไปแล้วเจ้าของที่ได้ไปก็ไม่ได้แกะนะครับคนที่แกะคือผม ผมมีบุญได้แกะทั้งหมด7เล่ม นะถือว่าที่สุดเหมือนกัน เลข4ครับ เล่มนี้เลข4ครับ PSGA นะบัตร PSGA นะครับพร้อมบัตร PSGA เลข4เลข4นะครับ นะเราก็จะใส่พร้อมบัตร PSGA เลข4เล่มนี้ ปิดแล้วส่งเชียงใหม่ครับ4ต้องไว้ตรงนี้นะแล้ว3จะลงนี่ต่อมานะครับแกะเลยทีละเล่มเลย ไม่เคยมีบุญขนาดนี้เลยมีดสร้าง9เล่มแกะ7เล่ม และอยู่กับผม8เล่ม นะต่อมานะครับ เป็นเลข ไม่ได้ไลฟ์สดนะถ้าไลฟ์สดจะมีคนลุ้นเลขกันมันมากเลยนะ นี่เป็นเลข 9ครับผมเลข9นะครับอันนี้เป็นเลข9นะครับที่สุดอีกแล้ว พร้อมบัตร PSJ นะ จะแกะหมดเลยดีไหม หรือจะเหลือไว้สักนิดนึงนะครับต่อมาเป็นเลข9นะครับ เลข9ก็จะใส่กล่องไว้พร้อมบัตร PSJ นะครับ แอดมินอยากแกะเหรอครับ มาแกะตรงนี้สิครับมาแกะในคลิปดิครับไปแกะตรงนู้นค่ะ เลข9มีคนขอแกะนะครับแอดมินอยากลองแกะนะครับวันนี้ อันนี้ก็แกะทั้งหมดเลยครับ อันนี้เป็นเลขอะไรครับ คิดว่าเป็นเลขอะไร
ให้ทาย
ถ่ายสิ
เลขอะไร
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร ถ้าเป็นเลข6จบผมแกะแค่นี้พอเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
พอดีว่าผม ต้องการส่งเลข6กับเลข4ไปให้เขาก่อน
เลขอะไรคะ
แกะมาแกะมาดู
ดึงเลยใช่ไหมคะ
ดึงออกมาเลย มา ดึงออกมาดึงออกมา มาจากถุงนี้ดึงออกมาจากถุงที่ทำเอาที่อยากทำเองเนี่ยก็ทำนี่ ดึงมา เลขอะไร ผมว่าเป็นเลข7แน่เลย ในความคิดผมนะ นี่แต่ไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ว่าเป็นเลขอะไรนะ
เราต้องดูตรงไหน
ปลายมีด
ปลายมีดโอเคค่ะมาดูกันนะคะ
ดึงออกมาดึงดีๆจับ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 อย่างนี้เวลาจับมีดให้จับอย่างนี้
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันหัก จับตรงกลางดึงพลิกอีกฝั่งนึง เลขอะไร เลขอะไร เลขอะไร
เลขอะไรคะ
เลข6
เลขหก
6 6 6ไหมมาดูดิ6จบครับแกะแค่นี้ก็คือที่เหลือเดี๋ยวผมมาแกะเดี๋ยวผมไลฟ์สดแกะเลย นะ
โอเคเก็บนะคะ อ้าวไม่ใช่ค่ะระวังมือ
เดี๋ยวผม แกะแค่นี้แล้วเดี๋ยวผมไลฟ์สดแกะมั่งนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผม KC บารมีพุทธสโลยังเหลืออีก อันนี้เป็นเลข6นะเหลืออีก3ซีลนะครับ นะ อีก3ซีลนะครับเดี๋ยวผมแกะใหม่เดี๋ยวผมไปแกะในไลฟ์สดใน Facebook มั่ง นะครับผม นะเอานี้ใส่แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผม KC บารมีพุทธสโลครับสวัสดีครับเพราะคลิปนี้มันยาวแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ